หมกสมองวัวเด้อพี่น้องเด้ออุ้ยหอมห่วยๆครับพี่น้องมื้อนี้ หอมๆแซ่บๆครับแดงจึ้งครึ่งเลยพร้อมลูกโดดครับเพีย พี่น้องเอ้ย รอบุญนี่มีไผปันแกกมันละบ่แหกคือไม่ดอกผ้ากลางพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย กราบสวัสดีครับปิดหมอแฟนแฟนผู้ติดตามสู่ผู้สุคน FC สุหมองสุบอนครับมื้อนี้เอามื้อนี้ครับพี่น้องบ่าวปุ้ยติพาพี่พาน้องครับมากินข้าวน้ำกันน้ำข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวปุ้ยได้ที่เด็ดมากครับมื้อนี้ อันนี้แจ่วบองพอหน่อยซอยเดิมเด้อพี่น้องเด้อถ้วยตาหักบ่พี่น้องเฮ็ดต่ออ้อคือคนอยู่ <laughs> อ่ะมื้อนี้ครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวปุ้ยสิได้หยังมาเดี๋ยวบ่าวปุ้ยสิแกะเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยเอาบ่ทันเอาเข้าไปทางในดอกพี่น้อง เดี๋ยวขี้เถ้ามันสิออก คูใส่ ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย สิแม่นหยัง โอ้หอมห่วยๆครับ อ่ะสั่นละเอาไว้ลงล่างกันนี่ครับสั่นที่สองครับพี่น้องบานนี่ โอ้โห คักขนาดเลยพี่น้องบานนี่นี่ครับ ตัวเดียวอันเดียวครับพี่น้องหมกสมองวัวเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยหอมห่วยๆครับพี่น้องมื้อนี้ หอมๆแซ่บๆครับแดงจึ้งครึ่งเลยพร้อมลูกโดดครับพี่ มาเด้อพี่น้องเอ้ย FC ทั้งหลายครับมื้อนี้ กินข้าวนำกันครับ ผู้ใดเบิ่งตอนแลงก็พากินตอนแลงครับผู้ใดเบิ่งตอนเช้าก็พากินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับบ่าวปุ้ยจุผักจุผักครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวปุ้ยเอาของเข้าไปข้างล่างเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่ได้จำเด้อพี่น้องอันนี้ผักครับพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งพี่น้องมื้อนี้หน่อไม้ฝรั่ง โอ้หน่อไม้สิว่าเด้อพี่น้องอ่ะหน่อไม้ฝรั่งครับผักเกษตรครับพี่น้องผักกาดขาวครับ แตงครับผัก ป่องแป้งครับพี่น้อง พร้อมแก้วครับพอหน่อยซอยเดิมซอยเดิมครับ มามามาแฟนครับสุหมองสุบอนครับ คำแรกแห่งมันครับพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยหอมเหนียวตุยๆครับ ห่วย พุงบินตับมาอะไรพี่น้องว่ามันเชียงบิ๊กใบมา แง่งๆอยู่เว้ย บองปลาแดกครับ ปลาร้าบองพอหน่อยซอยเดิม รสชาติยังเหมือนเดิม ทางพี่มันสิแก่บ่พี่น้อง กินหมอมันอ่อนแล้ว หวานครับ หอมครับไม่ได้กินนนเลยครับ <coughs> หมกสมองวัว ตั้งไฟครับให้สุก หอมผักอีตู่บ้านเฮาเด้อพี่น้อง หอมห่วยๆครับ ตะเว็นกำลังตกดินครับ แม่นผักปลอดสารพิษแท้พี่น้อง ซอยเมิดโลดใบ โดนแล้วเด้ครับบ่ได้กิน เดี๋ยวหาช้อนเด้อพี่น้องไป ช้อนตักปลาแดกดอกพี่น้องบ่เป็นหยังติ บ่ได้ยำยากครับ <coughs> เลียลึดเลย เหงามันแข็ง ว่านกินเห็ดเผาะก็แซ่บพี่น้อง <coughs> เพิ่นเอิ้นอ้ายแล้วลูไปลู่เอาเลยพี่น้อง <coughs> นี่พาพี่พาน้องเป็นบรรยากาศพี่น้องเอ้ย ความลูกโดดครับ ผักตุ้ยปลาแดกบองพอหน่อยก็นะ หอมห่วยๆเลย ซี้นบ่ทันกล้ากินดิบดอกพี่น้องซุมื้อนี้ แต่ว่าอันนี้เฮ็ดสุกแล้วพี่น้องหมกตั้งไฟอย่างดีครับ โอ้ลูกโดดแม่มันสินได้การอีหลี แหมง่ายครับ มื้อนี้ทันไปหาเลาะเบิ่งตลาดนัดอยู่พี่น้องสินำไปซื้อผู้เก่าน่ะผู้เอิ้นอ้ายนะครับ หวานดีครับ หน่อไม้ฝรั่ง มา มาเด้อแฟนคลับสู่หม่องสู่บ่อนครับมื้อนี้ กินหมกสมองวัวนำกันครับมื้อนี้ แมงกัดพี่น้อง นั่นเผ็ดแนวอื่นเด้อเผ็ดบักพริกเพิ่นว่า ลูกโดดครับ คำมันยังมาอยู่ฝูงเป็นตำ หวานครับ ไปบอกเรื่องจริงให้พี่ให้น้องฟัง ไปซื้อกุ้งร้อยเอ็ดครับเมื่อวาน บ่าวปุ้ยกับแม่มันศิลป์กับน้องมันศิลป์ครับ ไปก็ไปดีๆแหละครับ มาก็มาดีๆแหละครับพี่น้อง มื้อนี้มาฮอดรอปั๊มตำรวจครับ รถวูบครับพี่น้องบ้านนี่แหมเป็นจั่งใดน้อบ้านนี้วะ อันสิให้เมียลงอยู่ก็จะเด็ดตัวเมียครับ อาจสิเห็นว่าวันศิลป์ขับก็ขับบ่เป็นไปสิหักลูกลงคลองอีก ขี่มาฮอดปั๊มตำรวจพี่น้อง บ้านหนองไหลครับ รถดับบ้านนี่ตำรวจเบิกบ้านนี่ รถผมดับสนอกแม่แม่อะไรที่นี่สนอก ยู่ยู่ยู่มา โอ้ยขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อครับมัน ดาบโต้งครับพี่น้อง ครับอีกผู้หนึ่งเมื่อจิเพิ่นชื่อว่านายนี่แหละครับขอบบุญขอบคุณหลายๆครับที่สุกรถให้เด้อพี่น้อง สุกรถไปฮอดร้านซ่อมหมดแล้ว โอ้ตำรวจก็บริการประชาชนดีนะพี่น้องเนาะ อ่ะขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งครับ รถจังจะมาดับกลางแดดจังว่าคือ <coughs> โอ้หันบ่ทางหน้าอันทางอัน นี่ว่าแข็งมากินหมดพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งกันเอา นิ่มครับนิ่ม บ่ต้องยำแห้งเอาลิ้นกดเอาเลยพี่น้อง อันบักง่ายนะครับ ที่บีกับบีบ่ขาด ขาดเข้าไปเลยพี่น้องแซ่บคือเก่า ลื่นง่ายครับ ปลาแดกบองกับนัวคือเก่าครับ ขนาดมาใส่ตู้เย็นแต่โดนนะนี่ โอ้มันบักใหญ่เลย <laughs> แซ่บพี่น้อง โอ้เบิ่นเลยพี่น้อง <coughs> เดี๋ยวตะลูกโดดไปตอนกุ้มๆเนาะ ถ้าเป็นตัวดีนะข้าวเดียวพี่น้อง <coughs> กองเขากัน โอ้ หมกกันไงพี่น้องเกลี้ยงตับเลย แซ่บ เหลือแต่ลูกโดด หอมครับหอม ยังไงก็ขอขอบบุญขอบคุณอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับพี่น้องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันละครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องหมกสมองงัวเด้อพี่น้องเอ้ยหมกใส่ผักอีตูบานฮอดครับหอมห่วย ฮะมื้อนี้แบบสำนีเนาะพี่น้องเนาะคลิปหน้าครับพบพ้อกันใหม่ครับโชคดีมีความสุขอย่าเก็บอย่าไข้อย่าจนร่ำร่ำรวยๆสู้ขู่สู้คนนะพี่น้องบ่าวปุ้ยก้าววัดสวัสดีครับ จิ้วๆฝากกดไลค์ในเด้อพี่น้อง